ว้าวเสียง โห่ร้องสนั่นเลยครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซส เข้าเทียบท่าที่ท่าที่สี่นะครับ สำหรับเรือลำนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสหกนะครับ เต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ สุดอลังการนะครับวันนี้ชาวต่างชาตินะครับมีความสุขมากๆ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกทุกทุกท่านครับ บ่าวมิตรพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนักท่องเที่ยวมีความสุขอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับ เจ้าพระยาปรินเซส สุดจริงๆ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ชาวอินเดีย วันนี้นะครับมีความสุขมากๆที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับโอ้โห ความคิดเห็นแล้วก็มีความสุข กับนักท่องเที่ยวนะครับผมโอ้โหคนไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับ เปิดเพลงนะครับ เอาใจนักท่องเที่ยวเต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับผมก็รับท่องเที่ยวได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านนะครับ ก็ทยอย ลงเรือนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ คนไทยเอาไอเดียมาจากไหนเนาะท่านผู้ชมดึงดูดนักท่องเที่ยว โอ้โหท่านผู้ชม ผมเห็นที่เมืองไทยเท่านั้นที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีความสุขนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยมีแต่รอยยิ้ม
Thank you so much, guys. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Thank you.
ไอเดียคนไทยทำ มัดใจชาวต่างชาตินะครับ โอ้ที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยมีแต่รอยยิ้ม ว้าวท่านผู้ชม
Guys, make sure to check all your belongings, okay?
คนไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวนะ มีความสุขมากๆดูครับไหว้ขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับไหว้ขอบคุณนักท่องเที่ยว หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเมืองไทยเท่านั้นนะครับ ทำสุดยอดจริงๆ โอ้โห นี่แหละไอเดียของคนไทยนะทำให้ชาวต่างชาติมีความสุข มาเที่ยวเมืองไทยนะกลับไปก็นะครับ มีความสุขไปด้วยนะครับผม แบบนี้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเมืองไทยนี่ไม่เสียเที่ยวนะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เห็นนะเต้นกันสนั่นเลยครับ เพราะว่าจะเป็น คนมีอายุนะครับผมนักท่องเที่ยวคนมีอายุว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับผมก็เที่ยวเมืองไทยได้นะครับคนไทยคอยบริการนะ คอยบริการชาวต่างชาติโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ เห็นไหมท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนะครับผมจะไหว้นะครับหาที่ไหนไม่ได้นะเป็น ประเพณีนะครับผม ที่สวยงามมากๆนะครับผม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็กลับไปแล้วก็มาเที่ยวใหม่ได้นะครับ เพราะว่าบริการดี ไอเดียคนไทยนะครับไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่รีดไถชาวต่างชาติ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมที่ นักท่องเที่ยว ลงจากเรือแล้วนะครับผมก็จะมา โอ้ มารอกันตรงนี้นะครับ จนครบทีมนะครับผมถึงจะ เข้าห้างนะครับ ส่วนหลังห้างนะครับผมก็จะมีแท็กซี่หรือว่ารถทางโรงแรมนะครับมารับ นักท่องเที่ยว จะมีสามล้อนะครับผม อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว นี่ครับนี่คือ คนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไหว้สวยเลย ท่านผู้ชมนักเห็นนักท่องเที่ยวนะครับมีความสุขมากๆท่านผู้ชมที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะมีแต่รอยยิ้ม เที่ยวเมืองไทยนี่ไม่ผิดหวังนะครับ คนไทยเนี่ยจะไม่ อ่า จะไม่ชอบนะครับผมที่ คนไทยเอารัดเอาเปรียบชาวต่างชาตินะคนไทยจะไม่ชอบนะครับ ถ้ามีคนไทยนะเอารัดเอาเปรียบหรือว่ารีดไถเงินกับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะนะครับคนไทยจะ วิพากษ์วิจารณ์หรือว่า ไม่ปล่อยไว้ทำต้อง อ่า ต้องถ้าเป็นพนักงานก็จะไล่ออกจากงานเลยครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สามารถนะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมนะครับผม อยากพูดคุยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ นะครับผมทางคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ